สวัสดีครับทุกท่าน <coughs> ผมชาญนะครับ อ่ะ วันนี้อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่บ้านก็ มาอัปเดตเรื่องค่าเงินนะครับ ก่อนอื่นต้องขอพูดก่อนนะครับ ใครที่ซื้อค่าเงินผมไปนะครับ เกี่ยวกับเงินสกุลรองนะครับ พอดีเดือนตุลาผมเอาลงให้แล้วนะครับ นะครับ คุณสามารถกดที่ลิงก์ที่คุณ ซื้อค่าเงินผมไปนั้น ได้เลยนะครับ ก็จะมีขึ้น เดือนตุลานี่ก็มีสกุลเงินที่ ทำเงินไปอยู่สามตัวนะครับ สามตัวก็คือมี เดนมาร์ก สวีเดนแล้วก็ เงินหยวนนะครับ วันนี้ผมต้องบอกทุกท่านก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงมา ทำสกุลเงินรองนะครับ ทำไมไม่ทำมาตั้งแต่นานนะครับ ผมต้องอธิบายคร่าวๆก่อนนะว่า สกุลเงินรองเนี่ย ผมพยายามติดตามมา ก่อนโควิดละ พยายามจด และพยายามที่จะดูข้อมูลว่า มันพอจะมีโอกาสที่จะ ทำกำไรได้ไหม คุณเชื่อไหมว่าจดจนท้ออ่ะ คือเงินหยวนเนี่ย มันขยับแค่ประมาณ หนึ่งบาท หนึ่งสตางค์สองสตางค์คือมันดูแล้วมันไม่มีกำไรอ่ะ แต่วันนี้คุณมาดูเดือนตุลาดิครับ เงินหยวน ผมจะบอกให้นะครับ เงินหยวนเดือนนี้ ไปถึงห้าถึงแปดสตางค์นะครับ ซึ่งมันไม่เคยมีมานะครับตั้งแต่หลังจากที่ คุณไปดูย้อนหลังได้นะครับมันไม่เคยมีอย่างมากก็ประมาณ สองสาม สตางค์เลย นานๆทีจะฟ้าแลบทีนะครับนี่ห้าถึงแปดสตางค์นะครับเนี่ยแล้วเงินสวีเดนนะครับ ก็ ตอนนี้ สี่ถึงห้า สตางค์ ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เงินเดนมาร์กเนี่ยก็ สามถึงสี่สตางค์เช่น ผมจึงบอกว่าหลายคนมาถามผมว่า เอ๊ะมันจะคุ้มอะไรไหมแต่ผมบอกคุณรู้ว่านี่คือโอกาส นี่คือโอกาสนะครับเพราะว่า คุณไม่ได้ลงทุนน้อยเนี่ย คุณเออคุณไม่ได้ลงทุนมากนี่ครับ คุณมีเงินไม่เกินห้าบาท คุณสามารถที่ทำธุรกิจได้ ดีกว่าคุณเอาเงินไปฝาก ผมบอกให้ดีกว่าคุณเอาเงินไปฝากนะครับ เพราะการที่คุณเอามาเปลี่ยนเงินเนี่ยเปลี่ยนสกุลเงินเนี่ย กำไรเนี่ย ผมบอกเลยว่าสกุลเงินรองเนี่ยกำไรนะครับร้อยหนึ่งประมาณขั้นต่ำประมาณบาทนึง ดีกว่าคุณฝากเงินถ้าบาทหนึ่งกว่าคุณจะได้นะครับ สองสามปี แต่นี่คุณได้ ห้าสิบตังค์ เออได้ประมาณบาทสองบาท สามบาท มีช่วงที่เดือนที่ผมทำคลิปอะประมาณกรกฎาสิงหา ได้ประมาณสี่บาท เช่นผมฝากคนที่ อยู่ใกล้แหล่งแลกเงินมันเป็นสปริตสากล หรือ เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน มี Delivery คุณใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์ครับ ใช้เกิดโอกาสนี้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับในการที่ หาเงิน ถือว่ามันเป็นอีกช่องทางก็แล้วกันนะครับไม่ใช่ช่องทางหลักนะครับ ผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่ช่องทางหลักเดี๋ยวอีกนิดนะครับผมฝากคุณ สำหรับ สกุลเงิน หลักนะครับที่ผมเคยทำ เดือนตุลาที่ผ่านมามันมีสกุลเงินที่ทำเงินอยู่แค่สองสกุล ก็คือ มี ยู เอส กับ ฟรังก์สวิสเองนะครับ ที่ทำเงินก็ประมาณ สิบกว่าสตางค์สำหรับ ยู เอส นะครับ แล้วก็ฟรังก์สวิสก็ประมาณเท่าไหร่ฟรังก์สวิสนี่ถือว่า กำไรตั้งแต่ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า สตางค์นะครับสองสกุลนี้นะครับช่วงที่ผ่านมาในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ก็ฝากทุกท่านไว้นะครับสำหรับ อีกช่องทางสกุลเงินรองถ้าวันนี้ใครไม่ซื้อจากผมนะครับ คุณก็ไปจดเองนะครับ ไปจดดูคุณก็จะรู้ครับทำแบบผมเนี่ยทำตารางอะไรพวกนี้ เนี่ย ไล่มาไล่มานะครับ แต่ถ้าคุณลงทุนหน่อยคุณมาซื้อ ผมขายไม่แพงครับ รีบๆก็กันสามร้อยกว่าบาทเอง คุณเอาไปดูคุณก็เห็นตัวไหนน่าซื้อตัวไหนไม่น่าซื้อเพราะว่ามีเขาเรียกว่ามีข้อมูลซื้อขายสูงสุดต่ำสุดให้คุณครับ ให้คุณมองเห็นภาพรวมทั้งหมด นะครับในการพิจารณานะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมีอัปเดตครับสวัสดีครับ